คนอยากรวย อยากรวยก็ต้องทำกิน บนพื้นแผ่นดิน แผ่นดินนี้ประเทศไทย จากสิบเป็นร้อยสู่อาชีพชื่อเสียงดังไกล ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอเพียงแค่ใจต้องการรวย เราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไป ไปดูคนพารวย จะบุกน้ำลุยไฟ เราก็จะพาไป ไปดูคนพารวย รวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการเป็นเอกพารวยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่นุ
ครับ
นะครับ ในพื้นที่ของไร่ประเสริฐสุขนะครับ เนื้อที่ตอนนี้เราปลูกอินทผลัมประมาณทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
ก็ประมาณสามสิบกว่าไร่แล้วนะ
สามสิบกว่าไร่พี่ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็มีเริ่มผลผลิตเริ่มออกแล้ว ก็มีต้นตั้งแต่สามปีขึ้นไปเลย
ครับ ครับ
พี่ต้นหนึ่งเนี่ยผลผลิตที่มันจะได้เนี่ย มันจะอยู่เกณฑ์ประมาณเท่าไหร่
คือถ้าเข้าถ้าปีที่สามนะคือเราเราจะไว้กันจริงๆเราไว้ผลผลิตกันตั้งแต่ปีที่สามขึ้นไป
ครับปีที่สาม ครับ
นะครับ อย่างปีที่สามอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย ปีที่สามมันก็จะอยู่ประมาณสักไม่เกินสี่สิบโล
ต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งต้นนะครับสี่สิบกิโล
ต่อหนึ่งต้นปีที่สามสี่สิบโล
ครับ
นะครับ
ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยนะฮะสภาพ
การดูแลถ้าปีที่สามสี่สิบโลแล้วปีที่สี่มันจะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ต้นด้วย ปีที่สี่น่าจะอยู่ประมาณสักเจ็ดถึงแปดสิบ
ปีที่สี่เจ็ดถึงแปดสิบ
ครับ ได้นะครับ
แล้วปีที่ห้า
ปีที่ห้าเอ่อควรจะนะควรจะแปดสิบโลขึ้น
ครับ แปดสิบโลขึ้นอืมปีที่ห้า
ครับ แต่ถ้าปีที่หกนี่ต้องร้อยโลขึ้นไป
ร้อยโลขึ้นไป
ครับผม
ถ้าได้ไม่ถึงร้อยโลแสดงว่าดินหรือว่าการดูแลมีปัญหา
คือเรามีปัญหา ครับ ถ้าได้ไม่ถึงนะ คือหนึ่งเนี่ยต้องมีประเด็นมี factor อะไรที่ทำให้มีปัญหาแน่นอน มีตัวแปรบางอย่าง
อืมมันแต่เราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้
ได้ได้
นะครับ
ครับต้องศึกษา
แต่ก่อนที่ผลผลิตมันจะออกมาพี่อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าตัวอินทผลัมมันก็มีตัวผู้ตัวเมีย
ครับผม
มันก็ต้องมีการผสม
ครับ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันมาเรื่องของการปลูกเนี่ยผมยังไม่ได้ถามพี่เรื่องของการผสม
ครับ ครับ
การผสมไอ้เกสรเขาว่ามีตัวผู้ตัวเมียมันยุ่งยากไหมครับ
ครับ อินทผลัมเนี่ยเขามีตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเป็นต้นจากการเพาะเม็ดก็ครึ่งครึ่งนะฮะห้าสิบห้าสิบ
ครึ่งครึ่ง ครับ
ผู้หญิงผู้ชายนะครับห้าสิบห้าสิบแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวผู้ต้นหนึ่งเนี่ยมันควบคุมตัวเมียได้ประมาณห้าต้น
ครับ ครับ หนึ่งต่อห้า
หนึ่งต่อห้าหนึ่งต่อหกประมาณนี้ในในทางปฏิบัตินะ
อืม ครับ
คือควรจะประประมาณนี้ตัวผู้หนึ่งต้นตัวเมียห้าหกต้น
อืม
นะครับในไร่เราเนี่ย
ครับ
นะครับ แล้วก็การผสมเกสรถามว่ายากไหมมันไม่ได้ยากมันมันก็เหมือนว่าเราตัดช่อตัวผู้นะครับพอถึงเวลาผสมเกสรออกดอกเนี่ยเราตัดดอกตัวผู้เอาไปเคาะใส่
ครับ อ่า เขาใส่ให้ไปติด
ช่อตัวเมียเท่านั้นเอง
อืมครับ
จริงๆก็มีแค่นั้นเอง
อืม
ในการแต่แต่ทีนี้มันก็จะมีเทคนิคการ
ต้องชำนาญนิดนึง
อ่าคือเราทำสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะรู้
อ่า ครับ
ได้ได้ได้ลองปฏิบัติผสมจริงสักครั้งเราจะจะเข้าใจครับ
ถ้าลองคำนวณง่ายๆสมมติหนึ่งไร่อะเราปลูกสามสิบต้น
ครับ
สามสิบต้นเราตีซะเอ่อสิบห้าต้นที่สามารถเป็นตัวเมียมีผลผลิต
ครับ ครับ ครับ
สิบห้าต้นต้นหนึ่ง อย่างปีที่สามก็อยู่ประมาณสามสิบโล
สามสิบโล
สามสิบโล
สามสิบโลสี่สิบโลได้
เอาตีสักสี่สิบ
สี่สิบโล
สี่สิบโลคูณด้วยทั้งหมดมันเอ่อหนึ่งไร่ก็คือสิบห้าต้นก็สี่ร้อย อีกเท่าไหร่เป็นทั้งหมดกี่โลพี่
สี่สิบห้าต้นใช่ไหมฮะ
สิบห้าต้น
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบโล
สี่ร้อยห้าสิบโล
ถึงห้าร้อยโลได้ครับ
สิบอ่ะตีซะตัวเลขกลมๆเลยห้าร้อยโลหนึ่งไร่ในปีที่สาม
ครับ ครับ
ห้าร้อยโลเนี่ยเราสามารถขายในตลาดราคาเท่าไหร่ เอาเป็นส่งดีกว่าว่าเกษตรกรไม่ต้องไปขายเอง
คือถ้า ถ้าราคาส่งนะ ราคาส่งชั่วโมงนี้
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือว่าผมมองไปอีกสัก สักสามปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าราคาส่งหน้าสวนเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย
สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ
นั้นคิดให้ต่ำกว่านั้นเลยคิดแค่สามร้อยพอ
ครับ
สามร้อยก็คูณห้าร้อยเอ่อ
ก็ประมาณแสนห้า
ประมาณแสนห้านะครับ
ครับ ต่อไร่
ต่อหนึ่งไร่นะครับอันนี้เราคิดแบบเรทที่มันต่ำๆสำหรับสามปีแรกเรายังไม่รวมเอ่อ เอ่อเรียกว่าปีสี่ปีห้าปีหกนะครับแล้วก็รู้กันอยู่ว่าอินทผลัมเนี่ยเขาอยู่ได้มากกว่าห้าสิบปี
ครับ
เราคงไม่ได้อยู่แล้วครับขนาดนั้นนะครับเพราะปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บผลผลิตได้ยาวตลอดแค่ดูแลรักษาอย่างเดียว
จริงๆมันประเด็นเรื่องของ
นะครับ
ราคาเนี่ย
อืม
จริงๆถ้าเราศึกษาเรื่องอินทผลัมลึกๆนะคืออย่างผมเนี่ยผมอยู่อย่างเงี้ยผมจะรู้ว่า
ครับ
อินทผลัมกับเกษตรกรไทยเนี่ย ผมมองว่าห้าสิบบาทอะพอละ
พอแล้วไม่ต้องเยอะด้วย
โลละห้าสิบบาทนะ
ครับ
โลละห้าสิบบาทต้นหนึ่งอายุหกปีขึ้นไปเนี่ย ต้นละร้อยโลอยู่แล้วถ้าเราทำไม่ถึงร้อยโลแสดงว่าเราไม่มาตรฐานของเขามันต้องร้อยห้าสิบกิโลขึ้นไปด้วยซ้ำเราตีที่ปีที่ปีที่หกขึ้นไปแล้วเนี่ยนะต้นละร้อยโลนะครับโลละห้าสิบบาทเนี่ย
ต้นละร้อยโล ปีที่หก อืม
เท่ากับ เท่าไหร่ฮะต้นละร้อยโลโลละห้าสิบบาทต้นละห้าพันนะ
ต้นละห้าพัน
ไร่หนึ่งสามสิบสองต้นเราคิดครึ่งเดียว
คิดครึ่งเดียว
คิดครึ่งเดียวคิดสามคิดสิบห้าต้นเนี่ย
ครับ
ต้นละห้าพันสิบห้าต้นเนี่ย
อืม
มันก็แปด แปดหมื่นเก้าหมื่นแล้วครับต่อไร่นะ
อืม
ต่อไร่ต่อปีเนี่ยเกษตรกรเนี่ย โลละห้าสิบบาท
ไม่ต้องไปเพิ่มหนี้ด้วย
ครับคือมันทำอย่างอื่นมันทำได้ยากแล้วก็เราแค่ดูแลไปอยู่ไปครับห้าหกสิบปี
ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเลย ครับ แล้วเอ่อผมถามอีกนิดนึงพี่ทำไม การส่งเสริมหรือการแนะนำเรื่องการปลูกอินทผลัมเนี่ยยังอยู่ในเรียกว่าวงจำกัดหรือยังไม่รู้เยอะมากพอสมควร
จริงๆอินทผลัมมันใหม่มากใหม่มากกับกับบ้านเราเป็นพืชที่ที่ไม่มีในตำราในโรงเรียนไม่มีสอนจะหาตำรามาอ่านก็ไม่มีสมัยก่อนย้อนไปเมื่อ
อืม ครับ
ห้าหก ปีที่แล้วไป search Google ก็ไม่มีนะข้อมูลการปลูกการอะไร
ไม่มี ครับ
เพิ่งจะเริ่มมาบูมเริ่มมามามาทำกัน
อืม
ข้อมูลต่างๆมันก็เพิ่งจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากประสบการณ์นะครับไม่ใช่เกิดขึ้นจาก
ครับ
วิชาการที่
อืม
ทดลองกันมันก็เลยเหมือนกับว่ามีช่องว่างอีกนะคือมีช่องว่างคือคนที่ทำจริงกับคนที่ทำไม่จริง
ครับ
คนที่ทำไม่จริงก็จะฉวยโอกาส
อ่า
พอพืชบูมปุ๊บเขาก็จะหาช่องพวกนี้
อ่า
เอาละ
กระแส
กระแสมา ขายกล้าขายนู่นขายนี่
อื
ซึ่งจริงๆการปลูกอินทผลัมต้องศึกษา
ครับ
มันสำคัญมันสำคัญที่สายพันธุ์มากต้องศึกษา
อืม ต้องศึกษาให้มันเหมาะกับ
ครับ ครับต้องศึกษา
เมืองไทยด้วยนะครับ
ครับ
อย่างที่พี่นุได้แนะนำนะครับ ในในคลิปต้นๆนะครับ ว่าพันธุ์อะไรที่เราจะเหมาะปลูก
ครับ
นะครับ เหมาะเลือกและวิธีการปลูกการดูแลเป็นแบบไหนนะครับ
ครับ
เอ่อ เรื่องของผลผลิต ไม่ใช่ว่าเห็นพี่นุบอกว่า ได้เท่านี้เท่านี้ ถ้าเราไปปลูกเกษตรกรพี่น้องไปปลูกแล้วไม่ได้ดูแล ไม่ได้ดูแลรักษา ไม่ได้คอยแบบเอาใจใส่
ที่สำคัญถ้าปลูกสายพันธุ์ไม่ใช่นี่ คือจบเลยคือที่พูดมามันเป็นไปไม่ได้
จบเลย อืม มันเป็นไม่ได้ มันจะไม่ได้ผลผลิตตามนี้นะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็สิ่งที่ทำพี่นุทำแล้วเกิดแล้วผลผลิตมีแล้วนะครับ มีการส่งเสริมได้ เอ่อ เม็ดเงินมาต่อยอดนะครับ ตอนนี้ของพี่นุก็ สามสิบ กว่าไร่
ครับ
แล้วเห็นว่ามีการไปปลูกที่ต่างประเทศเพื่อนบ้าน
นี่ฮะเราก็
ครับ ฝากทิ้งท้ายหน่อยเป็นยังไงบ้างครับพี่ประเทศเพื่อนบ้าน
ก็ จริงๆที่เราไปทำใน เพื่อนบ้านเนี่ยคือจริงๆเราพยายามจะเปิดตลาดผลผลิต
ครับ
เพราะว่าเราต้องการจะเปิดในอาเซียนบ้านเรานี่แหละในอาเซียนใน
ครับ
เอ อี ซี บ้านเราเนี่ย
ครับ
คือเราจะไม่นำเข้าผลสดคือพยายามจะมุ่งมั่นที่จะไม่นำเข้าผลสดจากต่างประเทศคือเราผลิตได้เอง
ครับ ครับ
แต่โอเคผลแห้งเราไม่ต้องไปแข่งกับเขาแล้วครับเพราะว่าของเขาอากาศมันเอื้อ
อืม มันเอื้อ
นำเข้ามาปกติแล้วผลแห้งมันเก็บได้นาน
ครับ
ลงเรือมาจากตะวันออกกลางมาถึงบ้านเราสองเดือนสบายๆผลมันไม่เป็นไรแต่ผลสดเขาเอามาไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ไม่ได้
เรา
เราเลยได้เปรียบตรงนี้ที่จะขายในกลุ่ม
ทำผลสดเราได้เปรียบครับผม
เอ อี ซี ได้
ครับครับ
นะครับ และตลาดก็เปิดกว้างมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ราคาสูงด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ เอ่อ พี่นุก็มีส่วนในการช่วยเหลือหรือแนะนำเกษตรกรเรื่องของการขายด้วย
ยินดีครับก็คือคือหนึ่งเนี่ยผมผมทำวงการอินทผลัมเนี่ย
ด้านหลัง ครับ
คือเจ้าแรกๆนะครับในเมืองไทยแล้วผมต้องเดินต่อ
อืม ครับ
คือพอเราทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เราก็เดินตลาดด้วยเดินตลาดว่าเราจะต้องขายในกลุ่มไหน
อืม อืม
ทำคุณภาพออกมายังไงเพื่อที่จะเสิร์ฟในตลาดกลุ่มมุสลิม
ครับ
ในอาเซียนกลุ่มกลุ่มพี่น้อง ที่รักสุขภาพนะครับอินทผลัมมันเป็นพืชพืชเทรนสุขภาพนะครับเป็นเทรนไทยแนวใหม่มาก
อืม เห็นเขาบอกว่าถ้าทานวันละเท่าไหร่ ห้าเม็ด เป็นยา เจ็ดเม็ด บำรุง
อันนี้มันก็เป็นความเชื่อนะ <laughs> เป็น
อ่ะ มันยังคงอยู่ใช่ไหม
แต่จริงๆมันมีสารจริงๆมันมีงานวิจัยที่บอกว่า อินทผลัมทานวันละเจ็ดเม็ดสิบเม็ดเนี่ยปริมาณพลังงานแคลอรี่ต่างๆเนี่ย
ครับ อ่าที่มันจะได้ออกมา
มันเท่ากับข้าวแกงจานหนึ่งเลยนะ
ครับอืมใช่
ครับมันเป็นอย่างนั้นแต่มันก็ยังมีหลายอย่างมากที่ดีมากๆเลยคือเรื่องของน้ำนม
ครับ อืม
น้ำนมในมารดานะฮะ
ครับ
ท่านที่ผู้หญิงมีลูก
มีตั้งครรภ์มีลูกแล้ว
โอ้โหนี่ดีมากเลย
อืม
แล้วก็เพิ่มให้พลังงานต้านมะเร็งนะครับ
ครับ
ลดความอ้วนคนเป็นเบาหวานทานได้
อืม อืม
คือเป็นผลไม้เทรนสุขภาพที่
อืม
ที่ผมว่ามันดีมากแล้วก็ที่สำคัญนะผลผลิตเรามีเยอะเนี่ยเราแปรรูปได้
ครับ
เป็นน้ำอินทผลัมเอ่อเป็นแยมนะครับเป็นน้ำตาล
ตลาดเปิดกว้างมากเลย
กว้างมาก
นะครับ เรียกง่ายๆก็คืออินทผลัมก็คือผลไม้ทองคำ อย่างนี้ได้ไหม
คือผมมองว่า
มันมีมูลค่ามาก
เป็นผลไม้ สวรรค์นะเป็นผลไม้ที่ที่ค่อนข้างจะมหัศจรรย์
ครับ
เป็นผลไม้ ไม่กี่ชนิดในโลกที่สามารถแปรรูปได้ด้วยตัวเองนะเขาเขาสุกจากต้นแล้วเขาก็ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการอะไร
อ่าใช่ ไม่ต้องไปอะไรเลยไม่ต้องขบังวัวและที่สำคัญก็คือ
ครับ
เราทำเกษตรในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์
ครับ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับเรื่องที่มันครอบคลุมทั้งหมดเลยว่าการทำพืชชนิดใดก็แล้วแต่ให้เหมาะกับเมืองไทยนะครับเหมาะกับสภาวะความแห้งแล้ง
ครับ
นะอินทผลัมตอบโจทย์ได้นะครับตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้แล้วก็มันสามารถวางแนวทางเรื่องของเรียกว่าง่ายข้าราชการที่จะเกษียณเนี่ยมาเตรียมปลูกไว้ก่อนได้เลย
ได้
นะครับพี่มองเห็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีมีโอกาสอีกนะครับจะมาแนะนำเรื่องของการวางแผนแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเยอะเลยแล้วก็พี่น้องเอ่อ ที่ทำข้าราชการด้วยหลังเกษียณจะไปทำอะไรดีนะครับ เหมาะมากครับอินทผลัมนะครับแล้วพบกันครับกับรายการเป็นเอกพารวยสวัสดีครับ
อินคาออยล์ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็น มีคุณค่าทางโภชนาการโอเมก้า สาม หก เก้า วิตามินเอและอี บำรุงสมอง ฟื้นฟูร่างกาย ผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์โดย เป็นเอกพารวย